อยู่อย่างมีสติก่อนไปรับชมรับฟังเรื่องเล่าสนุกๆอย่าลืมกดติดตามนะครับ ในโลกนี้สิ่งใดเล่าจะยิ่งใหญ่ไปกว่าหัวใจที่เปี่ยมด้วยความกตัญญู ลองจินตนาการถึงชายหนุ่มผู้หนึ่งที่ยอมอุทิศทั้งชีวิตเพื่อเป็นดวงตาให้พ่อแม่ที่มืดบอด แม้ในวินาทีที่ความตายมาเยือนจากลูกศรอาบยาพิษ คำพูดสุดท้ายของเขากลับไม่ใช่ความโกรธแค้นแต่เป็นความห่วงใยที่มีต่อบุพการี นี่คือตำนานของพระสุวรรณสามบุรุษผู้มีกายสีทองและหัวใจโพธิสัตว์ เรื่องราวที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าความกตัญญูคือเกราะคุ้มกันภัยที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าหิมพานต์อันกว้างใหญ่ไพศาลเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์และแมกไม้นานาพันธุ์ มีฤาษีสองสามีภรรยาชื่อว่าทุกูลและปาลิกา ทั้งสองได้ละทิ้งความสุขทางโลกออกบวชถือศีลบำเพ็ญตบะอยู่ในป่าด้วยความสงบสุข ต่อมาพระอินทร์เล็งเห็นว่าในอนาคตฤาษีทั้งสองจะต้องประสบเคราะห์กรรมตาบอดจึงได้ประทานบุตรชายผู้มีบุญญาธิการลงมาจุติเพื่อคอยดูแลปรนนิบัติยามยากลำบาก บุตรชายผู้นั้นมีผิวพรรณวรรณะผ่องใสราวกับจันทร์เพ็ญและมีสีทองอร่ามจึงได้ชื่อว่าสุวรรณสามสุวรรณแปลว่าทอง มหันตภัยในป่าใหญ่ สุวรรณสามเติบโตขึ้นท่ามกลางธรรมชาติเขาเป็นเด็กที่มีจิตใจอ่อนโยนเปี่ยมด้วยเมตตาธรรมจนกระทั่งสัตว์ป่าน้อยใหญ่ต่างรักใคร่และไม่เกรงกลัวเขา สุวรรณสามสามารถเดินไปตักน้ำโดยมีฝูงกวางเดินตามห้อมล้อมราวกับเป็นเพื่อนเล่น เมื่อสุวรรณสามย่างเข้าสู่วัยหนุ่มเคราะห์กรรมของบิดามารดาก็มาถึง วันหนึ่งขณะที่ทุกูลและปาลิกาออกไปหาผลไม้ทั้งสองได้หลบฝนอยู่ที่จอมปลวกโดยไม่รู้ว่าภายในมีอสรพิษอาศัยอยู่ ลมหายใจที่มีพิษร้ายแรงของงูใหญ่ได้พ่นออกมาถูกดวงตาของทั้งสองจนทำให้ตาบอดสนิทและไม่สามารถมองเห็นสิ่งใดได้อีก นับแต่นั้นมาภาระหน้าที่ในการดูแลพ่อแม่จึงตกอยู่ที่สุวรรณสามแต่เพียงผู้เดียว เขาปรนนิบัติพัดหวีหาอาหารตักน้ำและดูแลความสะอาดทุกอย่างด้วยความเต็มใจและมีความสุขที่ได้ตอบแทนพระคุณ ลูกศรแห่งความเข้าใจผิด วันหนึ่งพระราชาปิลยักษ์แห่งเมืองพาราณสีผู้ชื่นชอบการล่าสัตว์ได้เสด็จประพาสป่าหิมพานต์ พระองค์ทรงแอบซุ่มอยู่ริมแม่น้ำมิคสัมมตาเพื่อดักรอสัตว์ป่าที่ลงมากินน้ำ ในขณะนั้นเองสุวรรณสามได้เดินลงมาตักน้ำท่ามกลางฝูงกวาง พระราชาทอดพระเนตรเห็นก็ทรงแปลกพระทัยยิ่งนัก มนุษย์ผู้นี้คือใครเหตุใดจึงอยู่ร่วมกับสัตว์เดรัจฉานได้หรือจะเป็นเทวดาหรือพญานาคแปลงกายมา ด้วยความสงสัยและความเกรงกลัว ว่าหากปล่อยไปอาจจะไม่ได้คำตอบ พระราชาจึงตัดสินใจยิงศรอาบยาพิษใส่สุวรรณสาม ลูกศรพุ่งปักเข้าที่สีข้างทะลุไปอีกด้านหนึ่ง โอ้ ใครหนอทำร้ายเรา เราไม่มีเวรกับใครไฉนจึงยิงเราผู้กำลังตักน้ำไปให้พ่อแม่ สุวรรณสามรำพันออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่ในน้ำเสียงนั้นไม่มีความโกรธแค้น มีแต่ความโศกเศร้าอาดูร พระราชาได้ยินเสียงมนุษย์จึงรีบออกมาจากที่ซ่อน เมื่อทรงทราบว่าชายหนุ่มผู้นี้คือสุวรรณสาม ผู้เลี้ยงดูพ่อแม่ที่ตาบอด พระองค์ก็ทรงเสียพระทัยอย่างสุดซึ้ง คำสั่งเสียของยอดกตัญญู สุวรรณสามแม้จะเจ็บปวดเจียนตาย แต่เขากลับไม่ได้ห่วงชีวิตตน สิ่งที่เขากังวลที่สุดคือ พ่อแม่ ข้าแต่พระราชา หากข้าพเจ้าตายไป ใครเล่าจะดูแลพ่อแม่ของข้าพเจ้า พวกท่านตาบอดมองไม่เห็น หากขาดข้าพเจ้าไป ท่านคงต้องอดตายเป็นแน่แท้ พระราชาปิลยักษ์หลั่งน้ำตาด้วยความสำนึกผิด ส่งให้สัจจะวาจาว่า ท่านอย่าได้กังวลไปเลยเถิด เราผู้ปลิดชีวิตท่านจะขอรับหน้าที่ดูแลพ่อแม่ของท่านเหมือนดั่งที่ท่านทำ จะไม่ให้ท่านทั้งสองต้องลำบาก ตราบจนสิ้นอายุไข เมื่อได้ยินดังนั้น สุวรรณสามก็เบาใจลง กราบลาพ่อแม่ผ่านสายลม และสลบสลายไปแน่นนิ่งราวกับสิ้นใจ สัจจะบารมีและปาฏิหาริย์ พระราชาแบกหม้อน้ำของสุวรรณสามเดินทางไปยังศาลาพักของฤาษีตาบอด เมื่อไปถึงทรงแจ้งข่าวร้ายแก่ทั้งสอง ทุกูลและปาลิกาต่างร้องไห้คร่ำครวญแทบขาดใจ ไม่ใช่เสียดายชีวิตลูก แต่เสียดายที่ลูกผู้เป็นคนดี ต้องมาจบชีวิตลงก่อนวัยอันควร แต่ด้วยความดีของสุวรรณสาม ปาฏิหาริย์จึงบังเกิด นางปาลิกาผู้เป็นแม่ได้ตั้งสัตยาธิฐานว่า ลูกสุวรรณสามเป็นผู้ประพฤติดี ปฏิบัติชอบ มีความกตัญญูต่อบิดามารดา และมีเมตตาธรรมเป็นเลิศ ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอให้พิษร้ายจงคลายหายไป และขอให้ลูกฟื้นคืนสติด้วยเถิด ด้วยแรงแห่งความกตัญญูและสัจจะวาจา ร้อนถึงนางเทพธิดาพระสุนทร หรือนางพหุสุนทรีในบางตำรา ผู้ดูแลรักษาป่า และทวยเทพทั้งหลายก็ต่างมาร่วมกันตั้งสัจจะอธิษฐาน ทันใดนั้นเอง สุวรรณสามก็ฟื้นคืนสติ พิษร้ายสลายไปจนหมด ร่างกายกลับมาแข็งแรงดังเดิม ยิ่งไปกว่านั้น ดวงตาของบิดามารดาที่เคยมืดบอด ก็กลับมามองเห็นแจ่มใสอีกครั้ง บทสรุปแห่งธรรม พระราชาปิลยักษ์ทรงตะลึงกับปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น พระองค์ทรงก้มกราบขอขมาต่อฤาษีและสุวรรณสาม พระสุวรรณสามจึงได้แสดงธรรมถวายแก่พระราชา เรื่องการรักษาศีล การมีเมตตา และการไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น พระราชาปิลยักษ์ทรงเลื่อมใส ทรงปวารณาตัวว่าจะรักษาศีลห้าและงดเว้นจากการล่าสัตว์ตลอดชีวิต ก่อนจะเสด็จกลับเมืองพาราณสี และปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม ส่วนสุวรรณสามก็เลี้ยงดูปรนนิบัติพ่อแม่สืบต่อไป จนสิ้นอายุไข ข้อคิดจากเรื่องนี้ ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี การดูแลพ่อแม่เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่คุ้มครองตัวเราได้ เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ความมีเมตตาไม่เพียงแต่ทำให้ผู้อื่นรัก แต่ยังเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรได้ พลังแห่งสัจจะ ความจริงใจและการตั้งมั่นในความดี มีพลานุภาพที่สามารถก่อให้เกิดปาฏิหาริย์ เรื่องราวของพระสุวรรณสามพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่า ความกตัญญูคือเกราะคุ้มกันภัยที่ดีที่สุด ไม่ว่าอุปสรรคจะหนักหนาแค่ไหน ความดีจะพาเราผ่านไปได้เสมอครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆ ที่ให้ข้อคิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ และกด Subscribe ติดตามช่องของเราไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้รับพลังบวก และนิทานชาดกเรื่องต่อไปก่อนใครสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ